เราจะมาขึ้นตัวอย่างที่ตามมาหลอกหลอนคุณอีกแล้ว แบบจำลอง โซโลสวอน นะครับ Application Macroeconomic Model we have production function or output ก็คือมี production function y เท่ากับ เอฟ เค คูณ L ตรงนี้มันเริ่มรูปร่างหน้าตาประหลาดจากที่คุณเห็นแล้วใช่ไหม ตรงมาถึงตรงนี้เราจะก้าวข้ามไปอีกขั้นจากที่เรียนในวิชามหภาคนะครับ มันเหมือนเอามหภาคมาพูดอีกทีหนึ่งแต่เอามาพูดให้มันเป็นเลขมากขึ้น คือตัวเนี้ยถ้าเอามาเขียน เอฟ เค คืออะไร เอฟ เค จะเท่ากับ y ส่วน L นะครับ มันคือ y คืออะไร y คือ real จี ดี พี L คือ labor มันคือไอเนี่ยคือ real จี ดี พี per capita ก็คือรายได้ประชาชาติต่อหัวนั่นเอง แล้วทำไมมันเขียนอยู่ในรูปนี้ได้ จริงๆ ตัว K นี่ก็ไม่ถูกต้องซะทีเดียว มันควรจะเป็น K ตัวเล็กนะครับ เอาไงดีผม คุณไปแก้ในในโน้ตเอาเองนะครับ ว่ามันเป็น K ตัวเล็ก ผมขอแก้ในนี้เลยแล้วกัน เอาให้ถูกต้องจริงก็ต้องเป็น K ตัวเล็กนะครับ ได้ไหม มันยอมแก้หน่อยสิโหต้องใช้เส้นที่ใหญ่เท่าไหร่ถึงจะแก้ได้ เดลต้าจริงๆมันมีอะไรที่แตกต่างไปจากของเราพอสมควร แต่เป็นการฝึกให้คุณไม่ยึดติดกับของเดิม แต่จุดเนี้ยผมควรจะให้มันเป็น K ตัวเล็กเพราะอะไร ผมกำลังจะอธิบายครับ คุณจำได้ไหมว่าฟังก์ชัน production function ของแบบจำลองโซโลเนี่ย มันเป็นแบบ Cobb Douglas แต่ถ้าคุณจำไม่ผิดเนี่ย คุณจะจำได้ว่าแบบจำลอง โอ้โห ผิดเลย ผมไม่เขียนตัว t เป็นตัวเวลาห้อยนะ เอาเอาแสดงให้ดูแค่นี้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลามาก K ยกกำลังหนึ่งส่วนสาม L ยกกำลังสองส่วนสาม มันมีสิ่งหนึ่งนะครับ ที่ถูกเรียกว่า ผลได้ต่อขนาดคงที่ ซึ่งผลได้ต่อขนาดคงที่นั้นเป็นไงผมขอข้ามไปดูที่สไลด์อันนี้ constant returns to scale ก็คืออะไรครับ constant แปลว่าคงที่ returns คือผลตอบแทนหรือผลได้ scale ก็คือขนาด constant returns to scale ก็คือผลได้ต่อขนาดคงที่ ฟังก์ชันการผลิตใด ๆ ก็ตามนะครับ ซึ่งฟังก์ชัน f ก็คือชื่อของฟังก์ชัน k เป็นตัวแปรเป็น aggregate capital L is L เป็น aggregate labor supply F K L, a production function F K L has constant returns to scale. If for every b is greater than zero, we have the following expression ก็คือเราได้ตามนี้ ถ้ามันเป็น constant return to scale นั่นหมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าคุณเอาตัว b มาคูณหน้าเอาหน้า input ทุกตัวเนี่ย คุณจะได้ output ออกมาเท่ากับ b b คูณหน้า output ตัวเดิม ตรงข้างล่างเขาเขียนไว้ชัดเจนมาก เพิ่ม input สอง เท่า จะเพิ่ม output เป็น สอง เท่า เพิ่ม input สาม เท่า อันนี้คือแต่เพิ่มเนี่ยต้องเพิ่มทุกตัวนะ all ตัวนี้สำคัญมากเลย ผมขอขอวงสีแดงไว้ double all in โอ้โห เล็กไป มันไม่เห็นภาพ นี่ double all input, triple all input, then we get three times the output, and so on and so on, so on so and so forth ก็คือไปเรื่อยๆ ไม่ว่าคุณคุณเพิ่มสี่เท่ามันก็ได้ output เพิ่มสี่เท่า เพิ่มห้าเพิ่ม input ห้าเท่าก็ได้ output เพิ่มห้าเท่านี่คือ นี่คือผลได้ต่อขนาดคงที่ แล้วทีนี้ไอ้ที่เราเรียนมันเป็นผลได้ต่อขนาดคงที่ยังไง ผมไม่เคยทำให้ดูในวิชา macro ผมจะทำให้ดูตอนนี้แหละ แล้วผมคาดหวังว่าเป็นสิ่งที่คุณควรจะทำได้ในห้องสอบด้วย สมมุติว่าอันเนี้ยเป็น y เป็น y อะไรดี เป็น y หนึ่งและเป็นเป็น y อะไรดี สมมติให้เป็น y y อะไรดีล่ะ y หนึ่งก็ได้ แต่เดี๋ยวผมกลัวมันจะไปซ้ำกับเวลา ให้มันเป็น y ให้เป็น y bar แล้วกันอะ แล้วสมมติว่าผมมี y ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ผมให้เป็น y hat y hat เท่ากับ a โดยที่เพิ่ม input เข้าไป สอง เท่า สอง k ยกกำลังหนึ่งส่วนสามต้องอยู่ตรงนี้ สอง L ยกกำลังสองส่วนสามต้องอยู่ตรงนี้ ตรงนี้จะเท่ากับ a คูณ k ยกกำลังหนึ่งส่วนสาม L ยกกำลังสองส่วนสาม แล้วก็คูณสอง ทำไมเป็นแค่คูณสองออกมา แล้วยกกำลังหายไปไหนผมไม่อธิบายแล้วนะครับ คุณไปจัดการติวกันเองในกลุ่ม แล้วตรงนี้คืออะไร ตรงนี้ก็คือ y bar นั่นก็คือ y hat จะจะเท่ากับ สอง เท่าของ y bar นั่นคือถ้าเกิดมี นั่นคือแปลว่าไอ้ฟังก์ชันเนี้ยมีผลได้ต่อขนาดคงที่ผมใช้ตัวย่อว่า ซี อาร์ เอฟ เป็นผลได้ต่อขนาดคงที่นะครับ แล้วพอผลได้ต่อขนาดคงที่มันหมายความว่ายังไง ไม่ว่าคุณจะเอาอะไรจำนวนเอาจำนวนอะไรก็ตามเนี่ย เดี๋ยวผมทำทีละขั้นตอนดีกว่าวะเดี๋ยวจะงง ไม่ว่าคุณจะเอาจำนวนอะไรคูณหรือหารก็ตามเอาไม่ว่าคุณจะเอาจำนวนอะไรคูณหรือหารก็ตาม มันจะทำให้ คือถ้าเมื่อกี้แทนที่จะเป็นเลขสอง แต่เป็นตัวเลขตัวอื่นนะครับ มันก็จะทำให้ตัว output production function ของคุณเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น ยกตัวอย่างเช่น ผมจะแทนที่ผมว่าผมให้เป็น alpha เพิ่มเข้าไป alpha นี่ผมอธิบายอะไรเนี่ยชักช้ามาก ผมต้องอธิบายให้เร็วกว่านี้แล้ว คุณจะได้ alpha y bar ออกมาสอง y hat เท่ากับตัวนี้ y hat จะเท่ากับ alpha y bar แต่สิ่งที่ผมอยากให้เห็นก็คือ ผมอยากให้เห็นไอ้นี่อ่ะ แทนที่จะใช้ตัว alpha สมมุติว่าใช้ตัว L y hat เท่ากับ a แล้วก็ K ส่วน L ยกกำลังหนึ่งส่วนสาม ส่วน L ก็เป็นส่วน L ยกกำลังสองส่วนสาม คือตามเมื่อกี้ให้แทนที่จะให้อัลฟาเท่ากับสองหรือสามหรือสี่หรือห้าให้เป็นหนึ่งส่วน L เราก็จะได้ A K ส่วน L ทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วนสามเท่ากับ y hat แล้วตัวนี้มันเป็นหนึ่ง ตัวนี้มันเท่ากับหนึ่งให้ตัวเนี้ยเขียนได้เท่ากับ เท่ากับ A ใช้ k ตัวเล็ก ยกกำลังหนึ่งส่วนสาม y hat ตัวนี้คืออะไร k ตัวเล็ก per capita capital แล้วทีนี้สิ่งที่ผมอยากทำให้ดู โอ้โห ยังไม่ยังไม่ได้ทันได้อธิบายหน้านี้เลยนะเนี่ย ผมมาทำอธิบายอะไรเพิ่ม คือพวกอันนี้เป็นคำอธิบายเพิ่มเติมที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับแบบจำลองอันนี้ที่ผมไม่ได้สอนในวิชาแมคโคร แต่มาสอนในวิชานี้แทน คือ production function ของคุณ ในรูปแบบ general term มันไม่ได้หน้าตาอย่างนี้ มันหน้าตาเป็นอย่างนี้ y เท่ากับ f k L นะครับ สมมุติว่าเราคูณเราคูณหนึ่งส่วน L เออไม่ใช่ดิ สมมุติว่าเราอยากได้ production function ใหม่ อืม เราอยากได้ production function ใหม่ สมมุติว่า y ส่วน L ก็จะเท่ากับ f k หารด้วย L นี่คือเอา L หารตลอด เอา L หารตลอด ทั้งสองข้างของสมการ คุณจะได้ y ส่วน L เท่ากับ f k ส่วน L แล้วก็ หนึ่ง แต่เนื่องจาก หนึ่ง มันเป็นตัวเลข เราไม่นับว่ามันเป็นตัวแปรในฟังก์ชัน ดังนั้นเราจึงไม่เขียนมันนะครับ เราจึงเขียนเท่ากับ f k ส่วน L นะครับ ตรงนี้เปลี่ยนชื่อฟังก์ชันหน่อยไม่ให้มันซ้ำ เปลี่ยนเป็น f ตัวเล็ก เราจะให้ตัวแปรตัวเล็กเนี่ยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือ real จี ดี พี per capita ตัวนี้คือ capital per capita นะครับ เราในทางเศรษฐศาสตร์มหภาคเรามักจะกำหนดให้ตัวแปรที่เป็น per capita variables ตัวแปรที่เป็นตัวแปร per capita ใช้เครื่องใช้ตัวเล็ก ใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวเล็ก ได้ y เท่ากับ f k ไอ้แบบนี้มันมีชื่อเรียก เรียกว่า in รูปแบบเข้มข้น หรือ intensive form พวกปีสามทุกคนรู้จัก ทุกคนหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ ไม่รับประกัน ดังนั้น ถ้าเราไม่เขียนแบบนี้ เราแทนที่เราจะเขียน y ตัวเล็ก เราเขียน y ส่วน L เท่ากับ f k ดังนั้นเราจะได้ว่า y ตัวใหญ่ของเรา จะเท่ากับ f เล็กของ k ตัวเล็ก คูณกับ L แบบนี้นะครับ ดังนั้นนี่จะเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงขอเปลี่ยนจาก k ตัวใหญ่เป็น k ตัวเล็ก แล้วผมก็เติม k ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็ต้องเติมด้วย แล้วก็จะจบคลิปนี้ แต่เพียงเท่านี้